อ้าวพี่น้องมื้อนี้หกโมงเช้าฝนตกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ ตกลงมาฝนไงมาตกมาแน่น้อยนึง แต่บ่เปียกแห้ง ก็แต่ย่อยหางลิ้นแน่ ตกลิ้นฝนตกลิ้นยามมื้อเช้าพี่น้องหกโมงเช้าเนี่ย อืม กำลังย่อยมาลิ้นมา เปียกทางแน่ พี่น้องพี่น้องฝนตกยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกลิ้นเช้า หกโมง นะ ตกกำลังตกกำลังตกพี่น้องฝนกำลังตกกำลังลิ้น พี่น้องกำลังสิออกทำมาหากินฝนก็ลิ้นลงมา หนาวก็หนาวแน่อยู่ก็บ่หนาวแห้งเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องพี่น้องฝนตกลิ้นแต่เช้าขนาดเลยมื้อนี้ปุ้ยพู้นน่ะ ฝนกำลังลิ้นยังลิ้นพี่น้อง ไหลจอกๆอยู่เด้ซ้ำนี่ก็ได้โอ้ฝนตกลิ้นยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย อ่าฝนตกฝนตก ฝนตกพี่น้องฝนตก คนผิงไฟก็ได้ลูกหนีตัวหนาวหนาวกำลังผิงไฟ พี่น้องฝนตกฝนตก ผิงไฟก็ลูกหนีจากกองไฟ อากาศก็เย็นเย็นแน่อยู่ ถึงกับหนาวแห้ง แต่ว่าก็ผิงไฟยามมื้อเช้าแถวอีสานบ้านนอกเฮา น่ะลูกหนีจากกองไฟฝนตกพี่น้อง อืม พี่น้องเช้านี่มื้อวันเสาร์ที่เก้า มกราคมเช้าเช้านี้มีฝนโปรยๆลงยามมื้อเช้า ตอนประมาณตีห้า ห้าโมงเช้ายามมื้อแลงวันยามมื้อเช้าตีห้ากว่าๆฝนตก โปรยฝนไงค่อยๆเรื่อยๆทุกมื้อทุกมื้อมา ฝนไงพี่น้องฝนไง อืมพี่น้อง ฝนตก ฝนตกยามมื้อเช้าเปียกอยู่ก็แต่เปียกทาง บ่เปียกคน รถมา พี่น้องพี่น้องฝนตก มืดครึ้มอยู่แต่สิตกอีกบ่บ่ฮู้ตัวนี้ เด้อพี่น้องเด้อโอ้มืดครึ้มเด้อ ตกก็แต่เปียกทางพี่น้องก็ดีไปอย่างหนึ่งมันบ่ไง นะ แม่พี่น้องแดดแจ่มๆฝนก็ตกโอ้ย แดดออกมาแห้งแดดแห้งอยู่ได้นี่แต่ว่าฝนถังยังลิ้นเสยอยู่ ลิ้นบ่แห้งดอกแต่ว่ามันง่ายๆลิ้นๆโอ้ พี่น้องเอ้ย ฝนลิ้นได้นี่ ฝนลิ้นฝนลิ้นพี่น้องฝนตกฝนลิ้น แดดออกแต่ว่าฝนยังลิ้นอยู่ ท่วมอีกบ่โอ้ยลุงกินน้ำลุงกินน้ำพี่น้องลุงกินน้ำทั้งตะเวนตกบ้านพุ่นน่ะ ตะเวนตกเฮือนลุงกินน้ำ ลุงกินน้ำพี่น้องลุงกินน้ำฝนรินฝนริน ลุงกินน้ำลุงกินน้ำ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ